ทิศทาง ภาษาบัลแกเรีย
Географска посока. Български език.
ทิศเหนือ
Север.
ทิศใต้
Юг.
ทิศตะวันออก
Изток.
ทิศตะวันตก
Запад.
ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
Североизток.
ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
Северозапад.
ทิศตะวันออกเฉียงใต้
Югоизток.
ทิศตะวันตกเฉียงใต้
Югозапад.
ซ้าย
Ляво.
ขวา
Дясно.
อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา
Не забравяйте да се абонирате за нашия канал.